แล้วยูจะไปกับใครมากับตัวเองมากับตัวเองเอบคุณเจียไปไปโรงเรียนกับตัวเองมาขอกุญแจรถไปโรงเรียนไปกับตัวเอง <c oughs> กุญแ <c oughs> จอะไรกุญแจรถหรอหใช่ใช่ไหนมามาบอกใกล้ๆมาบอกพี่ๆว่าตัวเองจะไปไหน คุณแจจะเอาจะขับมอร์ตซค์ไปโรงเรียนเหรอลูกมานี่เดี๋ยวมามีให้คุณแจ็คแจ็คะไร์ยชช่ชมานี่นมานี่เดี๋ยวคุณแจอยู่กับมามีอ๋ตายแล้วลูกกูเออล่าสุดเนี่ยมาเอาคุณแจรถจะขับรถไปโรงเรียนเอง <As S 1> อ,อยู่กระเป๋ามันบอกว่ามันคุณแจรถอยู่ในกระเป๋าเซนจะขับรถมอร์ตซย์ไปโรงเรียนเองจะไปไปกับใครไปกับตัวเอง ไปโรงเรียนสามชั่ไปโรงเรียนถอดสาม่มลูกกูพี่มนนีไปแฟชั่นตามไปโรงเรียนเขียดเลยอยู่หลดแม่ไม่พาไปโรงเรียนแต่พาไปแฟชั่นแม่บอกว่าถ้าจะไปไหนแม่ก็เลยบอกว่าจะไปแฟชั่นไม่หนูไม่ไปหนูจะไปโรงเรียนห้องไหญ่เครียดเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปแอบดูติ๊กถือถือไทรพอดนะเออไหนอะ ไปไหนมาไอ้ลูแลรามอเตอร์มันมีกุญแจกุญแจอะไรลูกกุญแจหมืแล้วกุญแจไม่เห็นเห็นหรือไม่เห็นเห็นอยู่ไหนมีมีอังอังอ๋อมีอังค้งอังค้งเป็นอะไรอังค้งเหมือนนล้วมอเตอร์ไซค์ไออังค้งมอเตอร์ไซค์ไปหมดแล้วเหรอ อันเค้ามอเตอร์ไซค์ไปไหนลูกไปดินสึกไปไหนนอมโมไปไหนต่อ is n o more n o more motorbike is finish e d who take the bike who take the bike who took it uncle uncle oh my god uncle take the bike home yeah oh okay hmm เอลิวลาโมโต้เอลิวเอลิปะ เอ l l ลามตเดอัเกโอ my god อี่ี่นติเลเไปแล้วอยู่จะไปโรงเรียนกับใครตะกี้นี้ตะกี้นี้เจเดนจะไปโรงเรียนกับใครอะครับเจเดนครับบาริคอเลโกเลโกไปว่าอะไร ปิดไม่ไ hmm. ด yeah, yeah, mm ้ป hmm. no, mm ิดไม่ได้พี่ๆดูอยู่มาเองเลยมาฮะเดี๋ยวเดินเอาวิเดียมามี่เดินเดิเลปตกลงบนต้นไม้เดียมามี่อกต้นไม้เหรอเสพโบโบไอโบโบ I don't know what that means เดินโอเค

ไ n t know w ว a t is that m ม a n ร่วงหัวใจหน่อยพี่พโอ้โหยังไม่ทันได้ถึงห้าหมื่ใจเลยยังไม่มทันได้ถึงห้าหมื่นใจเลยต่พี่่อกมตเด็เดพี่เรยเด็กล่นแต่พี่พี่อุปะเออสี่หมืนใจเมีคนบางตังบลวงบักไหลพี่กว่าเดกเดจาพี่พี่เดจาพี่พี่เดจามดิ What does that mean, Deja? What is does that mean? Pipi Deja. Pipi Deja. What does that mean? No, I don't know. you speak speaking French. No. De pipi Deja. T'as déjà fait pipi? Deja? No, because I don't understand what you're saying, me daddy. Pipi? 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 No.

Eden. Ha. Kamu tarik tadi. Eh. Two. Cat. Two. A two cat. dan eh. What is that mean? A two cat. What does that mean? Two. Huh? cat. What does that mean? Huh? What does that mean? วาเออเอาเอาเอาเล่นผู้เดียวก็เป็นบานี้โอ้มายก็ไอแคลเซียมหันเ้ยโอ้มายก็มามีแคลเซียมหั่มมามีแคนเซียมดิ้งดิ้งพี่พี่ซีดิ้งดิ้งถูกเออเออนั่นเออนั่นเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยนอนกลิ้งกลิ้งเลยลูกกลิ้งกี่ตลบก็ได้ลูกกลิ้งไปเลย มือเจ้าผู so ้ใดได้ก okay? okay. ินกาแฟทั้งดีไปแล้วเป็นยังไงแน่รบกวนรีวิวให้หน่อยนะจ๊ะพี่พี่รบกวนรีวิวให้หน่อยนะจ๊ะมือเจ้าจ๊าแกเสียวิแกเสียจเดนคุยอะไรก็ไม่รู้กับแดดนี้มามีไม่รู้เรื่องอ่ะจะได้นิฟ้าต้องชงแม่ทังบม่รู้เรื่องแม่วิอีซีเซ่กว่าทอ่ attention okay a t t e n t i o ต a t t e ด t อัต di a t t

ไปกันน s h o w อ่ะอีบอัคนอีส s broken how you go school today you like the school or no เ a เดน like the school เด yeah, ี๋ไม oh, ่มีด็กบอกบอกพี่เจดนหิรดาบอ้าวเจดนิดับบบแปลว่าอะไรอ่ะเออบทสินอนลงทังหินกันอนเอนอนนอนนอนตามสบายเลยเออ เจดนี่ล่ะบ๊ออเอานอนนอนลูกเจดนี่เละตกลงบนอะไรคิดว่ามันเป็นสำลีนะลูกนะบ่เป็นก้อนหินอะเจดีย์ตกลงบนอะไรตกลงบนอะไรสิ่งนี้ไม่ได้สวัสดีค่ะมือเจ้าเขามาแล้วร่วงพอใจเห็นไหมจ๊ะ Ah, ui bobo. Jadi tambah kayu. Jadi tambah oh. so kayu. Jadi tambah si kayu, apa artinya? What is that mean? Jadi tambah kayu. Ya, mami dah bawa. Mana apa artinya, lulu? What is that mean? What you want that to do? Jadi tambah so kayu. He asked me to fall on the road. Is that mean like that? What is that? Sikase. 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 It's okay. Ya mami sikase. What does that mean? Mami itu sakit. Mami lu sakit? Sikase. Broken. Oh, sikase แปลว่า What does that mean? Broken. Broken. It's broken. It's broken. Sikase แปลว่า is broken. Oh, okay, okay.

Saya si, si pakai, saya buat. what is mean, is, is no, What is that mean, saya, tapi pipi Yeah, yeah, yeah. saya, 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 Is. saya, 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 pipi. เออเอาลูกเออตามสบายได้ลูกนั่นแหละเออเจเดนี่เลยตกลงไปสู่เล็กายุเจเดนี่เลยตกลงไปสู่เล็กายุมันแปลว่าอะไรอ่ะเี๋ยวมามี่เพราะที่แตกมเจเดี๋ยวนี่นะแค่เซ็งเหนนีหมว่าเดี๋ยวนี่โอเคเดี๋ยวนี่แค่เซ็งกันซะอ้าว On le met, dit le met comme ça, ok. C'est pas cassé. C'est pas cassé. Jaden, il dit. est tombé sur les cailloux, ah oui